สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิพเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร0659467028ค่ะหรือ ID Line 0659467028เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินไปทางค่ะวันนี้เป็น EP ที่249นะคะรายการละ200บาทมาชมภาคกันค่ะรายการแรกนะคะ กันที่สองค่ะในการที่สามนะคะ กันที่สี่ค่ะและกันที่ห้านะคะ ในการที่หกค่ะในการที่เจ็ดนะ กันที่ดดูแล้วชอบดูแลใช่สนใจทักลไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิระเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ